ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เจ้าอร่อยที่สุดนะครับเนี่ยร้านที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ในปรีดีพนมซอยสองนะครับว่า ก๋วยเตี๋ยวพี่เขาจะอร่อยมากแค่ไหนนะครับเขาเป็นอ่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วก็ใส่มะนาวแท้ๆนะครับ ไม่ใช่ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวของพี่เขาจะอร่อยมากแค่ไหนครับ นี่ครับคือ ร้านก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำใส่มะนาวนะครับ เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในย่าน ซอยปรีดีพนมยงค์ก็ว่าได้นะครับ ร้านนี้ ตั้งอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ซอยสองนะครับถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเขตวัฒนานี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆสามแยกพระโขนงครับ ร้านนี้ถ้าเข้ามาในซอยปรีดีพนมยงค์ซอยสองตรงเข้ามาเรื่อยๆจะเห็น เซเว่นอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็เลยเซเว่นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นร้านพี่เขาเนี่ยครับ พี่ผู้หญิงคนขายเนี่ยครับ ดูขั้นตอนการทำครับ ใช่ไหมเห็นไหม นี่ครับเวลาที่พี่เขาทำ เป็นต้มยำนะครับ จะใส่ใส่เครื่องมาในชามแบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเรามาดูหน้าตากันนะครับ ว่าจะน่าอร่อยแค่ไหน ครับหลังจากนั้นก็จะได้เป็นน้ำต้มยำนะครับที่น้ำต้มยำที่เข้มข้น ดูหน้าตาแล้วน่าอร่อยมากทีเดียวครับนี่ครับ โอเค แล้วทีนี้ก็เสร็จพิธีนะครับ ถึงขั้นตอนในการเสิร์ฟครับนี่ครับมาแล้วครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำต้มยำร้านอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ซอยสองครับดูสีสันแล้วก็หน้าตาเดี๋ยวผมจะซูมลงไปครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กน้ำต้มยำของ ร้านที่อยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ซอยสิบอ่าซอยสองนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเห็นหมูที่น่า รับประทานมากนะครับ แล้วสีสันหน้าตาก็ เส้นเล็กน้ำครับมาดูครับนี่มาถ่ายดูตรงนี้นะครับเอาลองดูครับ โอเคนะครับ ดูสีสันหน้าตามีลูกชิ้นมีอะไรน่ากินมากนะครับ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมารับประทานที่ร้านนี้ก็เข้ามาในซอยปรีดีพนมยงค์ซอยสองนะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วพอเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ขวามือนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นด้านขวามือแล้วเห็นพอเห็นเซเว่นปุ๊บนี่มาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเห็นร้านพี่เขาอยู่ขวามือนะครับ คุณผู้ชมก็มาลองชิมดูเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่มะนาวจริงๆนะครับ เป็นต้มยำแบบจริงๆครับโอเคครับคุณผู้ชม